เอายังอ่ะป๊าป๊าเป่าได้ยัง
อันนี้เคยกินที่บ้านอันนี้เคย
ป๊าป๊าเป่าได้ยังลูก
กินแล้ว
โอ้ยอันนี้อร่อย ป๊าป๊าเป่าได้ยัง
Happy birthday to you.
เนี่ยป๊าป๊าเต้น Happy birthday Happy birthday to you โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับโตมาเป็นเด็กดีนะลูก มา เอามาให้ป๊าป๊า มา
พวงมาลัยให้ป๊าป๊าจะเยอะ
ให้ป๊าป๊าหอมดี ตอนหน้าเพื่อนอะไรอยู่ด้วย
อันนี้มันเด็ก
ไฟฟ้ามานี่ไฟฟ้าทุบป๊าป๊ากันลูก
กินนะ
ทุบหน่อย
อร่อย
ลุงดูหลังพ่อด้วย
จะไม่ถึงหอยจะดิบเองไปได้
เดี๋ยวเขากระดืบเอง